พี่น้องมองไปเพิ่นมาเลยน้ำเอาห่านมาพร้อม
ครับ
ก็เลยสิมาลาบห่านสู่พ่อใหญ่หนอกิน มื้อเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมากินลาบห่านกันครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มากินลาบห่านน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องมานี่ครับ
บ่มีจงครับบ่มีจง
นี
กินน้ำกันครับ
่ โทษ
ลาบห่านครับลาบห่าน
สวัสดีครับบ่าวยามไอดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินลาบห่านครับบ่าวยามได้ห่านมา ห่านครับ ตอนนี้กำลังหลกคนกำลังถอนคน นี่ได้ห่านมาครับ สิออกไปกินอยู่นาพ่อหนอเก่าครับ เด้อพี่น้องกินลาบห่านกันครับ
มาเด้อครับมาเด้อนั่นก็บ่มีขนบัวดอกหลกยังไง
อ้วนดีดีครับโอ้พี่ขนาดเลย โอ้นี่ครับ ถอนขนเรียบร้อยครับตอนนี้กำลังล้นครับพี่น้องครับ
มาจับพี่ดู
มันนี่เทียบตัวเก่าครับ
ลาบห่านลาบห่านครับ
นี่พาพี่น้องมาลาบห่านเนาะ <laughs> อากาศก็คือเก่าครับพายุเข้า
โอ้มัน
โอ้หนาวน้อยตัวเนาะ
หนาวหนาวกำลังหนาวบ้านเฮา
ว่าเขากำลังหนาวครับ
โอ้มันเอาทั้งปีเอาทั้งปี
โอ้ เด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยกินลาบห่านครับ
กินบางเครื่องคุมก็กินบ่หมด
<laughs> ตัวใหญ่ขนาดเลยครับ
ตัวใหญ่ขนาด
มาเด้อพี่น้องวันนี้ อ๋อมันไหม โอ้มันดีขนาด ลมแห้งขนาดเลย
ไฟขึ้นมาทางพี่
ไปมาทางผิดดิ
ไหนดู
เอาได้
เอา
ครับ
กลางปีกจังไรนะ มัน
ตัวใหญ่ครับต้องใส่คนล้นสองคนพอแล้วครับ
เอาได้
โอ้พี่ดีเลยอ้วนดี
พี่ แกนนันตัน เป็นสมห่อหาตัว
<laughs> เสื้อมาหาดิ ไปทำเมืองตอนลาบครับพี่น้อง
หัว
สวัสดีครับผมไอ้หนอบ้านน้องน้อยเด้อครับวันนี้มันสิมาลาบห่าน เนี่ย มาลาบห่านกินพะนานี่มื้อเนี่ย นี่ละห่าน ไอ้อัน พี่น้องมองไปเพิ่นมาเลยน้ำเอาห่านมาพร้อม ก็เลยสิมาลาบห่านสู่พ่อใหญ่หนอกิน มื้อเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมากินลาบห่านกันครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มากินลาบห่านน้ำกัน
วันนี้มากินอยู่นาพ่อหนอวันนี้ก็อากาศ
นี่
ครึมๆ
ละ
พายุเข้า
พี่น้องเพิ่นก็มาตัดหญ้าอยู่นี่นะครับเนี่ยมาตัดหญ้า
ไป
ให้ไปงัวนี่ละเขาให้ไทยเพิ่นวงน้ำแน่เขาอ่ะ
เขากำลังออกห่วงนะพ่อ
เขาลองออกห่วง
บรรยากาศตรงไร่ตรงนาครับ มาเด้อพี่น้องครับวันนี้ครับ พาพี่น้องมากินลาบห่านครับผม
เออ
ก็เป็นพ่อครัวครับ
คือเก่า
คือเก่า
ใส่กรอกสิ่ง
ตัวสกอกสิ่งครับผู้ใดอยากสั่งสกอกครับ
สั่งได้ครับ
สั่งได้เนาะไอ้ตัวมา
แมนส่งทั่วประเทศครับเคอรี่
ไอ้ตัวก็เฮ็ดขายเป็นประจำครับ ขายเป็นอาชีพ
ส่งลูกค้าประจำครับ
โอ้เสียงฟ้าให้เสียงเนาะ
เสียงบอกไฟผุ
โอ้อากาศดีดี ตอนนี้ก็ฟักเรียบร้อยแล้วครับ โอ้นี่ครับ
อันนี้ไว้จะทอดครับนี่ทอดนี่ทอด ทอดกรอบครับทอดกรอบอันนี้ลาบครับ ลาบฟักไว้แล้วครับ สิลงหม้อแล้วครับ
ลงหม้อครับพี่น้อง
เครื่องลาบครับเครื่องลาบ ดูกลงก่อนครับ ดูกลงไปเลย อุ้ยใส่
นี่ครับไฟธรรมชาติครับพี่น้อง
ใส่ หนังนะครับ เลย ลงในหม้อ ไตครับบ้างไตครับ
โอ้ไตใหญ่ขนาดเนาะ
สุดยอด
ตอนนี้พ่อหนอกำลังตัดหญ้าอยู่ครับนี่ก็เฮ็ดถาพ่อหนอ
ลงไปครับ
อันนี้ตับห่านครับพ่อหนอไม่ได้กินนะครับพี่น้องมื้อนี้
ต้มมันเดือดกันอันนี้ยังปั่นใส่อีกรอบ
พ่อหนอกินแต่ตับหมูตับงัว
อันนี้ยังปั่นใส่ก็ได้ครับ
อันนี้ปั่นใส่บ่
แม่นปั่นอีกรอบน้ำมันเดือดกัน
ครับ มึงไปเรื่อยครับผม
ปั่นเป็นก้อนจังเอาลงหม้อมาที่นี่
โอ้เขาจะไปลงหม้อเนาะ
แม่น
เขาเสียสุกเนาะ
เห็ดสุกเห็ดสุก
ครับปั่นเป็นก้อนสิแล้วครับ
น้ำเดือดๆเขาจะเอาลงหมด
พายุเข้าครับพี่น้อง 2-3 มื้อมานี่ครับอากาศดีขนาดเลย
สร้อยหอมกำลังสร้อยหอมอยู่ใบเวอร์กับมีเด้อ
ครับ
ใบเวอร์เอามาน้ำยก
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ วันนี้ก็มากินลาบห่านนาพ่อหนอ
นี่หนอตัดมันหญ้ากำลังตัดหญ้าอยู่ฝนตก หาหญ้าก็บ่ได้บ้านเฮาไว้ถ่ายงัวครับ
สมุนกระไรครับผมครับ <laughs> หมาหน่อย สมุนลายขนาดเลยครับน้าพ่อหนอ
ประเทศนี้ ลาบเฮาปั่นไว้เสาลงหม้อนะครับประเทศนี้
โอ้
ไอ้ตรวจเลยครับ น้ำเดือดๆ เขาเตรียมไว้เขาเตรียมเป็นก้อนไว้เขาเอาลงเลยครับประเทศนี้ ที่เขาสับไว้เนื้อล้วนๆครับเอาแต่เนื้อล้วนๆดูกจะใส่นะครับมันจะแหย่ เอาแต่ซีนก็คักครับ จอมลงไปเลยครับ ประมาณ30 นาทีนะครับ30 นาทีตัวใหญ่ ถ้าเป็นเป็ดก็20 นาทีครับอันนี้ห่าน ต้มมันสีเปื่อยๆครับ
ครับรอสุกครับพี่น้อง
สีทอดนะครับ
ทอดครับพี่น้อง
ทอดกระดูก
ซุ้มกระดูกซุ้มปีก
ซุ้มปีกซุ้มกระดูกซุ้มหัวซุ้มข้อครับทอดกรอบ
ซุ้มคอมันเนาะ นี่ครับ
ๆโอ้เหลือง ครับ ไอ้คนน่ะว่ามันหน่อยๆเด้
ห่านตัวหนึ่งโอ้ มันหาโลมาดิ
พูดแล้ว
เอามาทอดอยู่ในโฮมครับฝนเริ่มดินมาแล้ว
อันเอาใส่สอบปุ๋ยจอมาพอได้อัน แต่แซ่บวะครับ
นี่ก็หลายคนครับช่วยกันครับ
มักลูกทุ่งบ้านเฮาเนี่ยแหละครับมัก
เมนูเรา วันนี้เบาเก่งมาทอด
เกลือกับผงชูรสครับ มักเกลือกับผงชูรสบ้านเฮาธรรมดาเนี่ยแหละ โอ้หอมหอมหอมเริ่มมาแล้ว
โอ้มื้อนี้หลายอย่างหลายแนวทั้งทอด ทั้งต้มทั้งลาบเอา
นี่
นี่สุกแล้วครับ
อันนี้สุกแล้วครับ อันนี้ที่ไปตำนะครับ
ครับ
นี่ที่ตำลงโคกทางพี่ครับ เอาปลาแดกตำอยู่ทางพี่ หม้อต้มไว้ครับ
มันใส่ทั้งเครื่องในเนาะไอ้ตัว
ทั้งใส่ทั้งเครื่องใน อันหมูนังนี่ก็จะออกมาซอยครับ
โอ้เห็นได้หนังก็เป็นได้แซ่บแล้ว โอ้ฮ้อนแน่อย่างน้อย
นี่ออกมาซอยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
<laughs> ฮ้อนเนาะ
หมูนี่ออกมาซอยครับ
ก่อนที่เขาเอาไปต้มครับพอสุกแล้วก็เอามาตำ
บักนาวหล่นเก็บเอาไว้นี่ล่ะ
หลายครับ
มันหลายสัก เดี๋ยวครับกู
พ่อนอก็ตัดหญ้ามาเรียบร้อยแล้วครับ
นี่เครื่องในครับ
ว่ายังอยู่หาบไม่อยู่หาบหญ้าก็
หาบหญ้าก่อนนี่ว่าไปหาบหญ้า โอ้ตับอ่ะ
ตับใส่ครับ โอ้คักคักคัก วันนี้ก็สิซอยเครื่องในครับ
น้องเลยเนาะซอยเนาะ
นี่ก็
ไปซอยให้มันขึ้นมา
เอา นี่เครื่องในเดี๋ยวไปซอยนะครับที่นี่ อันนี้ก็ลงหม้อไว้นะครับตาเครื่องใน ซอยเครื่องในใส่ครับ อันนี้น้ำสต๊อกครับเตรียมไว้ครับน้ำสต๊อก
นี่น้ำคืออย่างก็น้ำเนี่ย
น้ำมันกองเอาแต่มัน
โอ้อันนี้กองแต่มัน
นานามันจะใส่ลาบครับใส่ลาบ
หนัง กำลังซอยหนังครับ ซอยหนังซอยตับซอยไตครับโอ้ไตเป็นไงครับ
น้ำซุปปรุงเลยเนาะ
ตัวใหญ่ไหมพี่น้องประมาณ4-5 โลได้ละ เป็ดตัวเป็ดทว่าห่านมันอ้วน
5 กิโลพอดี5 กิโลพอดี
โอ้ไปเลยครับเอาซิมเลยตัว
โอ้ซิมนะครับซิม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 หนังมันก่อนครับ แซ่บครับแซ่บมันนี่ดี
ผู้ใดบ่เคยได้กินครับก็มากินเด้อครับเด้อมากินกับบ่าวยามกับพ่อหนอนะครับกับทีมงาน
มากินน้ำกันมากินน้ำกัน
ช่องไอดินที่นิสานครับมื้อนี้ก็มาลาบห่านสู่พี่สู่น้องมั้งครับ
ไปไปไป
โอ้นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นทอดครับ
ทอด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 
หน้าตา ทอด
ทอดเรื่อยๆกำลังทอดเรื่อยๆครับ
ขา ทอดคอครับทอดกระดูก
แผนกทอดกำลังทอดออกมาเรื่อยๆ
ยำกรอบๆเลยพี่น้อง นี่กำลังซอยเครื่องในใกล้แล้วแล้วครับ อ๋อแต่ก้อยแต่เครื่องในลาบแต่เครื่องในเนี่ยก็บ่แห้งแล้ว
ก็กินบ่หมดครับ หาหกคนครับมื้อนี้หาหกคน ขั้นตอนการปรุงนะครับบัดนี้เนี่ยเครื่องในที่เฮาซอยไว้เอาลงเลยนะครับ อันนี้เฮาก็ตำไปแล้วครับนี่ ตำลาบแบบโบราณครับตำไปแล้ว ลงไปในหม้อเลยครับ น้ำสต๊อกเอาลงไปเลยครับ น้ำที่เฮาเตรียมไว้ ลงไปเลย โอ้เฉียนโจโก
โอ้แต่แซ่บครับพี่น้อง เด้อพี่น้องลาบห่านครับวันนี้ครับ นี่ไอ้ตัวกับให้ความรู้ครับเลี้ยงลาบห่าน
ใส่ ข้าวคั่วครับใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วเติมลงไป
ข้าวคั่วนักๆบ้านเฮา ใส่ข้าวคั่วไว้ครับ วันนี้พริกป่นนะครับ
ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะ
พริกมักเผ็ดใส่หลายๆ อีกซ้อนหนึ่งพอดีเนาะ ผงนัวครับ ผงนัว2 ช้อน พอ น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า กาวจักหน่อยครับกาวจักหน่อย บ้านเฮา ครับน้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดก น้ำปลาครับใส่น้ำปลา ใส่ลงไปเลยครับกาปริมาณพอดีครับมักจางมักเข้มใส่เอาครับน้ำปลา
โอ้ยเสียงน้ำปลา
วิธีครับ บักนาวนะครับบีบลงไปเลย บีบบักนาวลงไปเลยครับ
โอ้บักนาวอะ
นาวปาดไว้ครับ นาวไม่ได้ซื้อครับบักนาวปลูกเองครับเต็มต้นเลยครับนานี่ หลายครับบักนาวดกครับ
นานี่นาบักนาวเนาะ
นาบักนาวครับ
น้ำตลาดตัวนี้ต่ำกันไหมค่ะ
โอ้ยหน้าฝนเนาะจะหน่วยไงน้ำอุ่นต้นเต้นๆน้ำแตกจากจากเลยครับบักนาว ซีมเบิ่งกันครับซีมเบิ่งก่อน
คนให้เข้ากันครับ
คนเข้ากัน
เป็นไงตัว
ครับครับครับ เพิ่มเบิ่งเพิ่มเบิ่งใส่ตากล้องซีมเบิ่งก่อน
<laughs>
ต้องปรุงมันได้ที
โอ้
ว่าได้ทีแล้วครับผักใส่ลงไปเลยครับ ต้นหอมผักซี่เท่าซอยใบบักพริกลูกโดดมานี่ครับใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป
โอ้มันแซ่บอีแท้เลยครับ
แซ่บครับแซ่บมันมันครับมันมัน
คือลาบเป็ดอยู่แต่ว่ามัน
หน้านี่ มันครับ
ก็แปลกกว่าลาบเป็ดเนาะ
แม่นครับ เนื้อมันจะนุ่มครับ
เนื้อนุ่ม
มันจะต่างกันครับ
ไตนี่บ่แข็งครับ
ครับ
ไตนี่นุ่มขนาดเลย บ่แข็งคือพวกไตเป็ดไตไก่
ความเสิร์ฟเด้อครับประเทศนี้
โอ้สีสัน
เอ้ยอลังการงานสร้าง
เอาละครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ
วันนี้ก็ ปรุงน้ำซุป ต่อเลยครับ น้ำซุปน้ำซุป
น้ำซุปไปตัวเขา
มาน้ำซุปเฮา
ฟังนี่น้ำซุปดิ
น้ำซุปกับน้ำซุป อีกคนก็ไปยักสองซ้อนจับ
อันนี้กำลังปรุงน้ำซุปครับ
ครับ ปรุงพอดีเลยนะครับน้ำปลาลงไปเลย
ไปแต่สดตอนห่อนเนาะ
ไว้แต่สดร้อนๆ บักนาว บีบลงไปนะครับบักนาว บักนาวใส่ลงไปเลย บักนาวหลายๆ มันสีสมๆ สดร้อนๆข้อจักหน่อยครับ เข้ากันคัก แต่ว่าหน้าห้องนี้ไม่ได้ทิมนะครับใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย นะครับขึ้นลาบอีสานแท้วะที่นี่ ลอง ใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ น้ำซุปนี่กินคู่กันกับลาบนะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ โอ
โอ้
้
น้ำซุปครับ
น้ำซุป
สดร้อนๆ
เอ้าปฏิบัติต้มแต่บักนาวบ่แม่นนะครับอันนี้น้ำซุปต้มห่านครับ
โอ้พ่อหน่อมาพอดีครับ นี่ก็เลี้ยวพอดี พ่อหน่อ
พอดีกำลังจิพากันหากินข้าวครับ
หาบหญ้ามาแล้วเอาหญ้ามาให้งัวครับ
ฝนตกผู้ใดกับภารกิจยากครับหาหญ้าให้งัวครับ
หาหญ้าให้งัวแล้วพายุเข้า 2-3 มื้อนี่โอ้ลำบากเลย
นี่กินข้าวแล้วก็ได้ภารกิจก็จะไปขายไส้กรอกคือกันล่ะครับนี่
<laughs> ใส่กรอบ
<laughs> ภารกิจหลายครับมื้อนี้
เอาไปทางไหนล่ะพ่อไปได้ป่ะ
เท่เลยบ่
ไป
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเลยเด้อครับแล้วเลยเด้อกินน้ำกันนะครับ
โอ้มาเด้อพี่น้องมานี่ครับ
บ่มีจงครับบ่มีจงกินน้ำกันครับ
นี่ ตัว
ลาบห่านครับลาบห่าน
ห่านตัวหนึ่งตัวใหญ่เลย
ครับ
เดี๋ยว
นะครับพี่น้องถึงทอดครับ อันนี้ก็ทอด
ลูกโดดห้อยหนาจักหน่อยครับ
ต้ม
เอ้ยพริกดิบปลูกเองนะครับนี่
โอ้คักเลยเนาะ
เข้ามาเบียดเข้ามา
นะครับกินข้าวกันเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
เอากินข้าวกินข้าวบัดพี่น้องเอ้ยมาเอาไปพูดได้ของเขา
ตั้งผุดนี้ปะ
นี่นะนี่มันบ่ค่อยกินมาได้ดอก
นั่งกินแบบลูกทุ่งนี่แหละครับ
ลูกทุ่งครับลูกทุ่ง
เออ
ว่าเป็นหยังว่าจะหอดกลับ
เอามานี่ไอ้เอามาพูดกันเลยเออนะ
<laughs> โอ้ยังแซ่บ
เอาก็ทำกันนั่นนะเอา
เดเอาเด้อทางคุณเดเอาเด้อ
อันนี้เอาเลย
แบ่งเอาแบ่งเอาทางคุณมาแบ่งอีก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินของกับพี่น้องเด้อบัดนี้ เออ
ช่วย
เขารับทาน
บ่เคยกินน้ำห้างกันมาเด้อครับเด้อ
โอ้มานี่ก็ทอดตัวนี้
ทอด เป็นอะไรเงี้ยหนอแซ่บป่ะครับ
บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ โอ้ลม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปีละเทื่อครับ บ่ใครได้กินจักเทื่อลาบห่าน
มันผักเนาะ
น่าไม่เห็นยากเนาะ
ผักอย่าง
เอาอย่างเนาะ
อืม
ผักนะ
มันออกส้มๆเต็มปะผัก
ครับได้ ลาบ
เด้อลามันเด้อพี่น้อง
ลาบ สดข้ามยังไงเด้อผู้ใดทำใส่คำเขาให้สดเอาให้สดเอามื้อนี้
เอา
สดคำยังไง พี่เด้อลูกโดดทางพี่
อืม นี่จับต้นไหมลาหันไหม
นี่เนี่ย เนี่ยฝึกดินป่าได้ไงเนาะตั้งคุณ
เดือดตรงนี้
ลูกโดดลูกโดดให้ไปทางคนแล้วไหมครับ เอาไปแข่งน้ำบ่ทางคุณ
อืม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 
น้ำ
โอ้บ่
โอ้ยมาหน่อย
ตากันตัวตุนพี่น้องบัน
วัยรุ่นครับวัยรุ่น
ม่วนอาหารเถอะ
วัยรุ่น นำกันแล้ว
ว่าแล้วญาติดูห่านกันทั้งนั้นแล้ว
มาหน่อยกัดกันครับ
ก็ได้ทางคุณแซ่บบ่เนี่ย
เอาไปแซ่บตลอดมาอยู่เนี่ยแซ่บแซ่บเขาแซ่บสุขภาพนะมาอยู่เนี่ย
นึกว่าหกที่อ๋อเนาะที่วันขึ้นอยู่
ครับ
ไอ้เอากองไว้ได้อบัดเนี่ย
บ่เป็นนี่บ่
บ่เอากองไว้จะใส่เข่าให้มันหน่อย
โอ้ครับผม มาอยู่นี่แซ่บสุขภาพตัวได้มาอยู่เนี่ยเราครับได้ก็ได้
มันหลับดีไปได้
แม่น
วันนี้มาก็ลาบปากเลยครับได้กินกระดูกห่านมาเนี่ย
อ่า
ไม่ได้กินอะไรเยอะมาไม่ได้กินกระดูกห่านเลย
นี่หนังตัวนี้ แซ่บอยู่เด้อ
อืม
แซ่บก่อน
มันลง
อยู่สามแยกอยู่เด้อ
อืม แก่มือแก่มือโอ้โห ผักอะไรครับมือ หน้าฝนผักงาม เอาอะไร
เด้อครับ
ก็ไม่ใช่แล้วเลย
เครื่องในกับบักหลายเนี่ย มันกินบ่ใส่เขาก็ได้เด้อ เบิ่ง มันกินบ่ใส่เขาก็บ่หมด
ตัวเดียวคุ้มค่าเลย
โอ้ลูกหลานเอาห่านมาลาบสู่กินพี่น้องเลยแซ่บแซ่บ บาเดียน มีแตะพูแซ่บทั้งนั้นเลย คลิปนี้เอาอันไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ
แซ่บครับแซ่บมื้อนี้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไอดินอีสานครับผม